สวัสดีค่ะ แม่วันเพ็ญฤทธิบุตรนะคะ จากร้าน Red Shop สันกำแพงค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการวาดรูปของเสื้อผ้านะคะ โดยที่เสื้อผ้าที่เราวาดจะเป็นลาย ที่ละวาดลายต่างๆนะคะ คืออันนี้เป็นลาย ดอกไม้ ใบไม้นะคะ แบบให้มันทำเหมือนธรรมชาตินะคะ จะมีการเหมือนมันใบไม้ร่วงลงมานะคะ โดยเราจะ ถ้าวาดเสร็จเราก็ต้องไปปักเป็นรูปสีต่างๆนะคะ โดยที่จะมีลวดลาย ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ มีผีเสื้อนะคะ มีรูปผีเสื้อ แล้วก็มีมาจับตรงใบไม้นะคะ แล้วก็มีเป็นต้นหญ้าขึ้นนะคะค่ะ แล้วก็จะมีช่างของร้าน Red Shop เนี่ยเป็นมือหนึ่งของการวาดภาพต่างๆนะคะ ลวดลายแล้วแต่ ลูกค้าจะสั่งด้วยว่าเอาลวดลายแบบไหนให้มันสวยๆค่ะ แบบจะไม่ซ้ำกันนะคะค่ะ คือคนวาดคือคุณยุพินเนี่ยเขาจะวาดโดยที่จินตนาการของเราของเขาเองนะคะ จะให้เป็นไปทางไหนค่ะลวดลายแล้วแต่ค่ะ แล้ววาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องไปให้ช่างเขาปักอีกทีหนึ่งค่ะ ปักเสร็จ เราก็ต้องมา ดูความเรียบร้อย แล้วก็ต้องมารีด แล้วก็ต้องมา ซักอีกให้มันดูความปราณีตค่ะ โดยที่ร้านเราจะ มีจำหน่ายที่ร้านของถนนคนเดิน ท่าแพค่ะ ใครสนใจก็ไปเยี่ยมที่ร้านเราที่ถนนคนเดิน ถนนท่าแพได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เวลา 4 โมงถึง 5 ทุ่มนะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ คือช่างนี้เขาจะคิดแบบโดยที่จะ ออกแบบ กดลวดลายตามจินตนาการของผู้วาดอะค่ะ หรือว่าเราจะเอาแบบที่เป็น แบบ อันนี้เป็นดอกไม้ใช้ดินสอสีเทียนวาดโดยที่ดินสอเนี่ย มันจะทำให้สมมติว่าถ้าเราวาด ไม่สวยและสามารถลบได้โดยที่ใช้เตารีดเนี่ยรีดออกมันจะหายเลยนะคะ แล้วเวลาซักผ้านี่ก็จะไม่ติดเนื้อผ้าค่ะ เป็นดินสอสีเทียนค่ะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นดินสอแบบนี้เลยนะคะ เป็นดินสอวาดภาพ โดยเฉพาะเลยค่ะ ค่ะ วาดรูป ก็ต้องมาจับให้มันดูเหมาะสมกับที่เป็นข้างบนค่ะให้มัน balance กัน เผาขึ้นไปก่อนแล้วก็วาดเป็นใบ เป็นวาดเป็นใบไม้นะใบไม้นี่เราถ้าเวลาปักเราก็จะใช้ได้ถ้าเป็นใบไม้นี่เราก็ใช้โทนสีเขียว ถ้าเป็นดอกไม้นี่เราก็ใช้สีต่างๆได้ค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเราจะเป็นรูปเนี่ยเป็นได้เป็นชุดเดรสหนึ่งผืนนะคะค่ะ